ในช่วงนี้นะครับก็ขอต้อนรับนะครับ เซลโอนะครับเซลโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
จ้ะ
เชิญครับเชิญครับ อ่าเดี๋ยวขอ ให้นั่ง
นั่งพักก่อน
<laughs> นะครับก็ขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับวิทยากรที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจนะครับกับท่านผู้ชมในเรื่องของกฎหมายที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งในวันนี้นะครับก็คือขอต้อนรับพี่โอนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อีซูซุ คิงยนต์
สาขาสามแยกปักธงชัยครับก็อยู่ด้วยกันกับพี่นัทกับน้ำอีกคนหนึ่ง
ครับเราก็อยู่ด้วยกัน นะครับ ก็ อ่าก็ทำงานด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ขอเกริ่นก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
พี่โอก็คือว่า เอ่อเจอปัญหาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ่าเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเจอปัญหาอะไรพี่โอถึงได้ปัจจุบันนี้ลงลึกในเรื่องนี้มากแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากครับเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อครับผมอ่าก็อ่า มีวันหนึ่งนะครับก็ประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมาครับก็ได้ไปที่ขนส่งอ่าจอหอนะครับของของที่โคราชเรานี่แหละครับก็คือไปอ่าดำเนินการเพิ่มรถในประกอบการให้ลูกค้า แล้วก็อ่าเจ้าหน้าที่ขนส่งสอบถามหาว่ามีใบอ่า ที เอส เอ็ม มาไหมนะครับก็เลยก็เลยสงสัยครับว่าใบ ที เอส เอ็มคืออะไรใช่ใช่
งงเลยไหมงงเลยไหมยังไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรเงี้ยนะ
อ่ามันมันมันคืออะไรครับก็เลยขออ่าขอแผ่นพับหรือโบรชัวร์มาศึกษานะครับศึกษาจนตัวเองก็ได้เข้าไปอบรม
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สอบผ่านเป็น
ครับ
เจ้าหน้าที่ ที เอส เอ็ม เรียบร้อยก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการตอนนี้รอรอรอขึ้นในระบบ
ครับ ครับ เดี๋ยวครับใจใจเย็นครับใจเย็นครับหานิดนึงอย่างนี้ครับ
ทีเอสเอ็มไทยอ่าโอเค
ก่อนที่จะไปลึกกว่านี้นะ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะสงสัย TSM TSM คืออะไร
อ่าใช่ครับใช่
เอออยากให้พี่โอพูดถึงคำแปลหรือความหมายที่เป็นภาษาไทยเพื่อที่
โอเคครับ
ท่านผู้ชมจะเข้าใจได้ง่ายๆก่อนครับแล้วก็กระจ่างว่า TSM คือใคร
อ่าคือใครนะครับได้ได้อ่า
ทำอะไรครับผม
เล่าท้าความก่อนนะครับก็คือว่าอ่าตามพรบ อ่าการขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับจากสถิตินะครับมีการเกิดอุบัติเหตุ
เกิดยังครับ เกิดยังครับ
<laughs> ยังไม่เกิด <laughs> ยังไม่เกิด
เกือบเกิดแล้ว
เกือบเกือบแล้วแต่ว่ามันมีการมันมีรายงานสถิตินะครับการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแล้วก็เกิดเยอะมากแล้วก็จำนวนมากนะครับสาเหตุหลักๆก็คือเกิดมาจากนะครับรถนะครับไม่ไม่พร้อมใช้นะครับก็
อืม
เขาเรียกอะไรล่ะ รถไม่พร้อมเช่นรถมีไฟโชว์
อืม
สภาพรถไม่พร้อมนะครับพอเดินทางไปก็เกิดอุบัติเหตุหรือบางทีคนก็อาจจะไม่พร้อมก็ได้ครับ
ครับ
ก็เดินทางไปก็เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ก็เลย กรมการขนส่งทางบกนะครับก็เลยคิดขึ้นมาว่ามันต้องมีเจ้าหน้าที่คนคนหนึ่งหรือหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ที่จะต้องมาดูแลเรื่องเรื่องการจัดคนจัดรถนะครับเพื่อให้รถพร้อมใช้เพื่อเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้ก็คืออ่า
ครับ ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่
ภาษาไทยเขาเรียกว่า
อ่าภาษาอังกฤษอ่า TSM นะครับก็คือ Transport Safety Manager นะครับ
ครับแปลเป็นไทยว่า
อ่า อ่ามันมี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 คนแปลได้สองแปลสองอย่างนะที่ผมเห็นในในในภาษาหนังสือของเราก็คือ
เออเออ ครับ อืมอืม
ผู้จัดการด้านความปลอดภัยอ่าในด้านการขนส่งนะครับอ่ากับบุคลากรอ่าด้านความปลอดภัยอ่า
ครับ ในการขนส่ง
ในการขนส่งเหมือนกันนะครับบางคนก็เรียกผู้จัดการบางคนก็
ครับ
อ่าเรียกบุคลากรนะครับแต่ว่าความหมายเดียวกันก็คือ
บุคลากร ครับ
TSM นั่นแหละครับก็คือ
ครับ
อ่าเป็นคนจัดการด้านความปลอดภัยด้านการขนส่ง
อ๋อก็แสดงว่า
อ่า
TSM เนี่ยมัน เริ่มต้นมาจากย่อมาจากภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
Transport คือ T Safety คือ
ที่
S
ครับ
M คือ Manager
ใช่ครับใช่
นะครับส่วนภาษาไทยก็แปลตามที่พี่โอแปลให้ฟังเมื่อกี้
อ่าฮะใช่ครับใช่
จะเรียกว่าเป็นผู้จัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งหรือบุคลากร
ครับ
ด้านความปลอดภัยในการขนส่ง
ใช่ครับผม
นะครับทีนี้เนี่ยเอ่อเขาต้องบริหารจัดการหน้าที่ หลายๆด้านใช่ไหมครับเห็นว่าประมาณห้าด้านไม่ไม่รู้เขาเขาดูแลด้านไหนบ้างครับห้าด้านเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม อ่าโอเคก็คือเขาจะดูแลห้าด้านนะครับก็แบ่งเป็นอ่าจัดการ อ่าจัดการรถก่อนนะครับ ก็คือเรื่องจัดการรถก็คือจะอ่าจะทำแผนบำรุงรักษารถและอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมของรถและอุปกรณ์นะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
อ่าตรวจ ตรวจอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ที่จำเป็นนะครับอันนี้ก็คือจัดการเรื่องรถก่อนอ่าจัดการรถอ่า
จัดการรถอ่ะสองละครับจัดการเรื่องไหนต่อ
จัดการ จัดการผู้ขับรถนะครับก็คือ
ครับ คนขับ
คนขับครับผมก็กำหนดหน้าที่ของพนักงานขับรถนะครับแล้วก็จะทำแผนการทำงานของพนักงานขับรถ
ครับ
แล้วก็จะทำแผนการอบรมพนักงานขับรถนะครับก็คือแล้วก็จัดทำแผนตรวจสุขภาพของพนักงานขับรถตอนนี้ก็คือจัดการ
อืม
คนก่อนนะครับคือให้มี
ครับ
มีความพร้อมนะครับในการในการทำงาน
อ๋อก่อนก่อนจะขับรถก่อนจะออกไปทำงานอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็อันที่สามนะครับการจัดการ การเดินรถนะครับก็คือ
ครับ
จะทำแผนการเดินทางนะครับเพื่อให้
อืม
ข้างหน้ามีจราจรคับข้างมีเขา คาดว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหมอะไรเงี้ยก็คือทำคาดการไว้ว่าจะให้วิ่งเส้นทางไหนนะครับแล้วก็ตรวจสอบและ
อ๋อ เรื่องที่สี่
และการ อันนี้ข้อสามก่อนครับ
อ๋อข้อสามโอเค
ตรวจสอบและจัดการใช้ความเร็วนะครับก็คือสำรวจเส้นทางแล้วก็กำหนดความเร็วให้เพื่อ
ครับ ครับ
เพื่อว่าต้องวิ่งประมาณไหนคือจะช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ อ่าแล้วก็
อ๋อครับ ด้านที่สี่ครับดูแลด้านอะไร
การที่สี่ครับก็คือ การจัดการการบรรทุกและโดยสารนะครับก็คือจะทำคู่มือการปฏิบัติงานนะครับเหมือนว่าเป็นเป็นคู่มือการทำงานเนาะว่าต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยในการบรรทุกเช่น
อืม
การคุมผ้าใบการรัดสินค้าอะไรประมาณนี้ก็คือต้องมีการตรวจสอบนะครับก่อนก่อนการเดินทางแล้วก็
ครับ อ๋อด้านสุดท้ายด้านที่ห้า
ด้านสุดท้ายก็คือ
ดูแลด้านไหนอีกครับ
การจัดการวิเคราะห์และประเมินผลนะครับก็คือ จัดทำแผนรับมือในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบหรือว่าติดต่อมาทางใครนะครับก็อ่าก็มีมีผู้รับผิดชอบนะครับอ่าแล้วก็บริหารจัดการและติดต่อประสานงานในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วอ่าแล้วก็รายงานอุบัติเหตุ
อ๋อเกิดเหตุ ครับ
อ่าแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับเสนออ่าเสนอเถ้าแก่นะครับหรือว่าอ่าเสนอกรมการขนส่งทางบกว่าทำไมเกิดอุบัติเหตุ
อืม อย่างถ้าเกิดปัญหาอ่าเกิดอุบัติเหตุมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยครับก็คือเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ
TSM เนี่ยจะต้องเป็นผู้ไปรายงานหรือผู้ไปชี้แจง
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าเป็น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 ผู้ประสานงานนะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ TSM เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญอย่างมาก
ใช่ครับ
นะครับต่อการดูแลทั้งคนทั้งรถแล้วก็การบริหารด้านต่างๆที่เกี่ยวกับงานขนส่งทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ครับใช่ใช่ก็
โอ้ความรับผิดชอบสูงเหมือนกันนะฮะ
ก็รับผิดชอบสูงเหมือนกันครับตอนนี้อ่าฮะ
ครับผมทีนี้เอ่อจะเป็นเจ้าหน้าที่ TSM เนี่ยคือ อันนี้มันสำคัญนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องมีใช่ไหมครับพี่โอ
ครับ ใช่ครับใช่
นะ
ก็คืออ่าถ้าอันอันนี้ฝั่งของของขนส่งแต่ฝั่งของผู้ซื้อรถนะครับในอนาคตจำเป็นต้องใช้ใช้ในกรณีไหนบ้าง
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ก็คืออ่า ปีหกแปดนะครับปีหกแปดก็คือทำประ
ปีหน้าที่จะถึงนี้นะ
อ่าใช่ใช่ครับอ่าเอา
ครับ
ทำประกอบการใหม่นะครับ
ครับ
อ่าต่อ
เราขอพูดอย่างนี้ดีกว่า
ต่อ
เราขอพูดในส่วนของ รถบรรทุกแล้วกันเนาะไม่ไม่ไม่รวมรถโดยสารเนาะเพราะว่าเพราะเราจำหน่ายในเรื่องรถบรรทุกก็จะเป็นเรื่องของอ่าประกอบการ
โอเค โอเค
สองสองแบบใช่ไหม
สองแบบสองแบบครับอ่าฮะ
คือรับจ้างไม่ประจำทาง
ไม่ประจำทาง
กับรถบรรทุกส่วนบุคคล
ใช่ครับใช่ป้ายขาวดำกับป้ายเหลืองนะครับ
อ่า ครับเออครับผม
โอเค
อ่ะสองอย่างนี้
ก็ก็คือ
ครับ
อ่าต่ออายุประกอบการนะครับต่ออายุประกอบการนี่ก็ใช่อ่า
ครับ
เพิ่มลดในประกอบการ
ครับ
แล้วก็ทำประกอบการใหม่อ่าจำเป็นต้องใช้เลยก็คือในอนาคตใคร
ครับ ครับ
ซื้อรถบรรทุกก็ต้องมีมีมีใบที ที เอสเอ็ม นี้ครับเพราะว่ามันจำเป็นจำเป็นต้องใช้นะครับ
อืม ครับ ตอนนี้สมมุติว่าผมเป็นผู้ประกอบการขนส่งเนาะแล้วก็ใบ
ครับ
ใบประกอบการขนส่งผมเนี่ยจะหมดอายุผมจะต้องไปต่อใบประกอบการเพื่อ
ครับ
ให้มันรถมันต้องต่อภาษีได้ถ้าใบประกอบการหมดอายุรถก็ต่อภาษีไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าทีนี้ พอผมจะต่ออายุใบประกอบการตอนเนี้ยครับผมต้องมีเจ้าหน้าที่ TSM TSM ดูแลประกอบการของผมหรือยังครับพี่โอครับ
ครับเป็นเป็นตอนนี้คุยกับเพื่อนที่ขายรถบรรทุกด้วยกันนะครับ
ครับ
มันมีบางจังหวัดนะครับที่ที่ต้องใช้ใบ ที เอส เอ็ม และบางจังหวัดอ่ายังไม่ใช้แต่คิดว่าในอนาคตปีหน้าอ่าทุกจังหวัดต้องใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าอ่าเริ่มอ่าควบคุมเข้มข้นนะครับต้องมีเจ้าหน้าที่ด้านนี้คือดูแลด้านรถแล้วก็ด้านคนเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม ครับ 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 ครับก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆนะว่าถ้าเกิดว่าต่อใบอนุญาตประกอบการปีหน้าเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นรถป้ายเหลืองหรือเป็นรถส่วนบุคคลป้ายขาวเนี่ย
ใช่ ครับ
ต้องมีเจ้าหน้าที่ TSM ดูแลในประกอบการของคุณให้เรียบร้อย
ใช่ครับใช่
คุณถึงจะต่ออายุประกอบการได้สำหรับเริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้านะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ครับใช่ เอ่อ หกร้อยหกสิบแปดใช่ครับใช่
นะครับส่วนในปีนี้ครับ ปีหกเจ็ดนะปัจจุบันนี้เขายังไงบ้างครับสำหรับป้ายขาวและป้ายเหลือง
ใช่ครับ ปี สำหรับป้ายอ่าปีหกเจ็ดนะครับก็คือแบ่งได้ได้สองอย่างนะครับก็คืออ่าลายใหม่นะครับลายใหม่สำหรับใครที่จะทำประกอบการนะครับเป็นรถป้ายเหลืองนะครับอ่ารับจ้างไม่ประจำทางถ้ามีหนึ่งคันนะครับ ก็ต้องใช้ใบ TSM แนบไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอันนี้ลายใหม่นะครับจะทำประกอบการใหม่มีรถหกคันต้องเพิ่มรถทีเดียวหกคันเลยนะครับก็ต้องใช้ใบ TSM แนบไปด้วยนะครับมีเจ้าหน้าที่เป็นเป็นคนดูแลในประกอบการเรานะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับอันนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยสำหรับลายลายเก่านะครับลายเก่าสำหรับเป็นป้ายป้ายป้ายดำนะครับป้ายขาวดำก็คือเป็นรถคันที่บุคคลเป็นรถคันที่สิบเอ็ดนะครับก็ต้องมีใบ
ส่วนบุคคล
TSM แนบนะครับแต่ว่าเป็นป้ายเหลืองก็คันที่ห้าสิบเอ็ดนะครับก็ต้องมีใบใบ
ครับผม
TSM แนบอันนี้สำหรับลายเก่านะครับแต่ว่าพอปีหกแปดนะครับทุกกรณีเลยที่ว่าทำอะไรเกี่ยวกับรถบรรทุก
ครับ ครับ
ทำประกอบการใหม่เพิ่มรถ ต่ออายุประกอบการต้องมีใบ TSM แนบนะครับก็
อืม
ยังไงใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับถ้ามีรถบรรทุกก็ ให้ให้ ให้ญาติให้หลานหรือตัวเองไปอบรมนะครับอ่าโอเค
ครับ ไปอบรม แล้วก็ไปสอบให้เรียบร้อยเพื่อที่จะได้รับอนุญาตเป็นเจ้าหน้าที่ที
ครับครับผม เจ้าที่ TSM ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เอส เอ็มคนนี้ นะครับไม่งั้นท่านก็จะต่ออายุประกอบการไม่ได้หรือว่าจะ จดทะเบียนรถใหม่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ
ไม่ได้ใช่ครับใช่ใช่
นะครับทีนี้พี่โอครับอยากจะ ให้พี่โอแนะนำว่าการที่จะ เป็นเจ้าหน้าที่ TSM เนี่ยมันมันต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่าอ่าโอเคครับก็คือ อันดับแรกครับ ส่วนตัวผมผมผมเป็นเป็นบุคคลทั่วไปไปก่อนก็คือถ้าเป็นกรณีบุคคลทั่วไปครับมีต้องมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับก็อ่าเราก็ไป
อืม
search หาในอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส เอ็ม
ครับ
ไทย ดอท คอม นะครับ
ครับ
T Thailand S Singapore M Man Thai T H A I Thai dot com ครับก็ไปดูข้างในครับแล้วก็ไป
อืม
search ค้นหาหน่วยงานที่รับฝึกอบรม
ครับ
ด้าน TSM นะครับเราเราก็ต้องไป
อืม
ไปไปเลือกหาหน่วยงานที่จังหวัดที่
ครับ
แล้วก็โทรติดต่อเขาว่า เดือนนี้มีอบรมไหมเดือนนี้มีอบรมไหมเพราะบางครั้งเขาไม่ได้เปิดอบรมทุกเดือนนะครับ
ต้องอบรมกี่ชั่วโมงครับ
สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับก็คืออบรมสิบแปดชั่วโมงนะครับ
อืม
ในการอบรมก็จะมีเสียบบัตรสแกนนิ้วเข้าสแกนนิ้วออกครับคือเรา
โอ้คือเช็คอย่างเข้มงวดเลยว่าคุณต้องอบรมให้ครบตามชั่วโมงที่เขากำหนดไม่ต่ำกว่าสิบแปดชั่วโมง
อ่า ใช่ใช่ใช่ สิบแปดชั่วโมงครับสิบแปดชั่วโมงแล้วก็
เห็น
เรามีเรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับจปวิชาชีพ
ครับ เออเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย
อ่าใช่ใช่แล้วก็
ครับ
ผู้มีประสบการณ์ด้านการขนส่งไม่น้อยกว่าห้าปี
ครับ ครับ
อ่ากลุ่มนี้จะไปอบรม อ่าหกชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับอ่าหกชั่วโมงอ่าใช่ใช่อันนี้อันนี้เขาลงตัวเลขผิดอ่า
กี่ชั่วโมง อ๋อครับ
ต้องอบรมหกชั่วโมงนะครับ
หกชั่วโมงถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จปหรือมีประสบการณ์อย่างน้อยห้าปี
อ่าอบรมหกหกชั่วโมงนะครับครับ
อบรมหกชั่วโมง สมมุติอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วไงต่อครับผม
พอพออบรมเสร็จนะครับเราก็ ที่โรงเรียนเขาก็จะยืนยันว่าเราอบรมเสร็จนะมีการลงทะเบียนว่าเราก็ส่งลิงก์ไปที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ
อืม ครับ ว่าคุณโออบรมแล้ว
อบรมผ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเราอบรมผ่านเสร็จเรียบร้อยก็อย่าเพิ่งไปที่ที่ไปสอบที่ขนส่งนะครับก็คือ
ครับ ครับ ต้องให้ชื่อมันขึ้นเว็บก่อนหรือเปล่า
อ่า อ่าชื่อชื่ออ่าก็คือ แนะนำอีกอีกอีกอย่างหนึ่งคนที่ไปอบรมนะครับต้องมีอีเมลด้วยนะครับเพื่อเพื่อที่เขาจะส่งจดหมายยืนยัน
ครับ ครับ
อ่าเป็นเป็นกระดาษ เอ สี่ ครับว่า
อืม
ว่าเราผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการอบรมชื่อชื่อนายนายสำเริงพรหมไพนะครับได้ได้ผ่านการอบรม
อ่าเป็นรายละเอียด
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนอันนี้เขาส่งมา
แล้วต้องปริ้นใบนี้ใช่ไหมครับ
แล้ว ปินใบนี้ช่องข้างล่างนะครับก็จะมีอ่า
อืม
จะมีช่องลงคะแนน
อะไรอ่ะบันทึกผลการสอบ
อ่าช่องลงช่องลง
เอาเอาใบนี้เอาใบนี้ไปติดต่อสำนักงานขนส่ง
อ่าใช่ครับที่ถ้าเป็นอยู่ที่โคราชนะฮะอยู่ที่สำนักงานขนส่งที่จหอ
จออ่าแล้วถ้าเป็นสำนักงานขนส่งสาขาย่อยก็ได้ใช่ไหม
จังหวัดนั้นๆ อ่าได้ได้ได้ต่างอำเภอได้ครับ
ได้เหมือนกันเนาะไปสอบ
ไปสอบได้ครับได้
ครับ ครับ
แล้วก็เราสอบครั้งที่หนึ่งนะครับไม่ผ่านเพราะว่าต้อง
ครับ เขาให้แก้ตัวได้อีกกี่ที
มีอ่ามีข้อสอบสี่สิบห้าข้ออ่า
<laughs> พูดเผื่อไว้เออ
มีข้อสอบสี่สิบห้าข้อเราต้องผ่านอ่าสามสิบสองข้อเราถึงผ่าน
ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ใช่สามสิบสองข้อนะครับเพื่อเมื่อเรา
อ่า ครับ
สอบครั้งที่แรกเอ่อครั้งแรกไม่ผ่านเราก็สอบครั้งที่สอง
ครับ ครับ
แล้วก็สอบครั้งที่สาม
สมมุติว่าสอบครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองครั้งที่สามต้องสอบให้ให้ผ่านภายในเก้าสิบวันด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ภายในเก้าสิบวัน
ครับ ครับ
ก็มันมี
เอาสมมุติครั้งที่สามไม่ผ่านทำไงล่ะพี่โอ
อ่าอบรมใหม่ครับ
อีกสิบแปดชั่วโมงใช่ไหม
อ่าใช่อบรมใหม่แล้วก็เข้าสอบใหม่นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็
เริ่มใหม่เลยเออ
อ่าก็คือ มีสองกรณีครับก็คือว่าตอนไปสอบครับเมื่อเราเราได้รับจดหมายตรงนี้ฉบับนี้ในเมลเรียบร้อย
ครับ
ก็คือ walk in ไปได้เลยตอนบ่ายโมง
อืม ครับ
ที่ที่ขนส่ง
ครับ
อ่าอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือจองออนไลน์ครับคือเราก็เข้าไปไปจองออนไลน์ได้ครับก็คือจองนัดหมายว่าเราจะไปสอบตัวนี้นะครับสอบสอบ
ครับ อ๋อครับ ครับผม
TSM นะครับ
ครับผมตอนนี้ของพี่โอที่ว่าไปสอบเนาะแล้วก็ได้คะแนนเกิน
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
ใช่สอบสอบได้สามสิบหกคะแนนนะครับอ่าตอน
ครับ ครับ แล้วตอนนี้สมมติว่าอ่ะสอบผลเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวรอชื่อเขาประกาศผ่านเว็บไซต์ของขนส่งเลยป่ะครับ
อ่า อ่า ใช่อ่าไม่ใช่ครับก็คือรอรอชื่อนะครับรอชื่อขึ้นที่เว็บไซต์ ที เอส เอ็ม ไทย ดอท คอม เหมือนกัน
ครับ
อันนี้สอบผ่านมาตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเมษายนตอนนี้ยี่สิบกว่าๆพฤษภา
อืม ชื่อขึ้นหรือยัง
มันต้อง ต้องรอประมาณทักเดือนเดือนเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆชื่อถึงจะขึ้นในระบบ
อ๋อ ครับ
อ่าเมื่อ
สำนักงานขนส่งเขาน่าจะเอาผลสอบแล้วก็เตรียมส่งรายชื่อให้ให้แอดมินนะเนาะ
อ่าใช่ครับใช่
อ่านำนำลงชื่อเราเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะรับรองว่าโอเคเราผ่านแล้ว
ครับ
ได้รับการรับรองจากขนส่งอะเราเป็นเจ้าหน้าที่ TSM
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ครับ เห็นว่าเจ้าหน้าที่ TSM หนึ่งคนเนี่ยมันจำกัดว่าเราเราจะเป็นเจ้าหน้าที่ TSM ได้กี่ประกอบการนะครับพี่โอ
อ่าดูดูแลได้ได้ห้าประกอบการนะครับ
ห้าประกอบการ
อ่าดูแลได้ห้า
หกได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
นะสมมุติว่าใน ดูแลดูแลได้ห้าประกอบการนะครับก็คือสมมุติว่าในกรณีเจ้าหน้าที่เห็นว่านะครับเราดูแลแต่ละประกอบการ
อ่า ครับ ครับ
รถเยอะมาก
อืม
เราอาจจะได้ไม่ถึงห้าประกอบการเราอาจจะได้สามประกอบการหรือหรือสี่ประกอบการก็ได้นะครับ
ครับ อ๋อ เพราะว่าเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงอย่าง
อ่าใช่ใช่
บริษัทหนึ่งอาจจะมีรถสักพันคันอย่างนี้เนาะ
โอ้
ดูแลประกอบการเดียวก็แทบจะไม่ทั่วถึงอยู่แล้วเนาะ
<laughs> ประมาณสักสี่สิบห้าสิบคันหรือประมาณนี้มันดูแลเยอะเขาอาจจะให้เราดูแลไม่ไม่ถึงห้าประกอบการแต่โดยส่วนใหญ่มาตรฐานก็คือก็
ครับผม อ๋อ ครับ
อยู่ที่ห้าประกอบการนะครับสำหรับสำหรับพอพอผมชื่อผมขึ้นในที่
ครับ
เอส เอ็ม ไทย ดอทคอม
ครับ
นะครับก็ก็ไปลิงก์ชื่อมาไปเรียกชื่อตัวเองมาไปค้นหาชื่อตัวเองนะครับแล้วก็ไปเรียกชื่อบริษัทที่จะที่จะดูแลแล้วก็จะปริ้นออกมาเป็นใบแบบนี้ก็ให้
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม
ให้เจ้าหน้าที่ทีเอ็มเซ็นเซ็นด้านซ้ายมือผมนะครับแล้วก็ข้างล่างบริษัทที่ถ้าเป็นหจกหรือเป็นบริษัทก็ให้
ครับ
ผู้มีอำนาจเซ็นลงชื่อประทับตาแล้วก็เอาใบนี้ครับไปยื่นให้
ครับ
ให้ที่ขนส่งนะครับว่ามีมีที่เอ็มคนนี้ดูแล
อ๋อ
แล้วก็เราก็อ่าอ่า
เหมือนต้องเอาใบนี้ว่าเรามีเจ้าหน้าที่ TSM ดูแลแล้วเพื่อไปต่ออายุประกอบการหรือว่าไปจดทะเบียนรถใหม่ถ้าถ้าเขาบังคับ
อ่าใช่ อ่าเขาเขาเขาก็จะลิงก์เข้าไปในระบบไว้ที่ขนส่งว่ามี
แล้วเนาะ ครับ แล้วถ้าไปเจอชื่อนายคนนี้
อ่าก็
อ่าโอเคได้อย่างนี้เนาะ
บริษัทนี้มีที เอ็ม ดูดูแลแล้วนะครับแล้วเราก็เอามามาอะไรล่ะ
อ๋อ ครับ
อะไรนะเขาเรียกอะไรพี่ <laughs> มามา save ไฟล์เป็น
ก็
พี ดี เอฟ แล้วก็ส่งกลับไปในระบบ
ครับ
ที เอ็ม ไทยด้วยครับอันตัวจริงให้ตัวสำเนาเราก็เอามาแล้วก็มามาสแกนโอเคเออมาสแกนส่งไปที่
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
ที เอ็ม ไทย ดอท คอม ด้วย
ก็เรียกว่าขั้นตอนต่างๆที่พี่โอได้กล่าวมาก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนาะ
นะ ใช่ครับ
สำหรับ เรื่อง TSM สำหรับการบริหารประกอบการของผู้ประกอบการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนบุคคลแล้วก็รับจ้างไม่ประจำทาง
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งครับก็คือถึงจะเป็น
นะครับ
TSM แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าตลอดตลอดห้าปีสิบปี
ครับ อ๋อใช่
มีจะมีอายุ
จะมีหมดอายุเนาะ
อายุสามปีนะครับ
ครับ
นับตั้งแต่ที่ขึ้นขึ้นชื่อไว้ในในระบบอ่าสามปีแต่ว่าก่อนจะครบสามปีนะครับสามารถต่ออายุล่วงหน้าได้หกเดือนในการต่ออายุเราก็ต้องอ่า
ครับ
ไปอบรมก่อน
ครับ
สถานที่ที่เราเคยอบรมครับไปไปติดต่อเราจะอบรมต่ออายุ
อืม
ใบอนุญาต TSM
ครับ
เราเมื่อเราอบรมผ่านแล้วก็เอาใบอบรมนั้นมายืนยันที่ขนส่ง
ครับ
เพื่อที่จะต่ออายุ ทุกสามปี
สามปีต่อครั้งนะครับ
สามปีต่อครั้งสามปีต่อครั้งครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับพี่โอครับที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ
ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ ที เอสเอ็ม
ทีเอสเอ็ม